เอาที่แบบ
พี่โอมทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับ
ครับ อันนี้อะไรครับ
ไลฟ์ไลฟ์
ออนไลฟ์
ของพี่โน้ต
สวัสดีครับ ทุกคน
โอ้ยแม่ง
ของอะไร
อุทานอะไรอะมา
นี่ของอะไร อันนี้ก็มีนะ
ไม่ใช่
อุ้ย
อ้าว ไม่ได้ละเดี๋ยวขอเลือกกันนี้ข้อมูล
วันหนึ่ง หนึ่งสองสามพี่เดี๋ยว หนึ่ง
เฮ้ยอันนี้น่าจะเท่
มีหนวด
มาโหลดอีกใช่ไหมฮะ รอสักครู่ครับ อันนี้มันแปลว่าอะไรหน้าตลกนี่เหรอ
เราไม่ดี โอ้ยพี่มีแล้วพี่มีแล้ว
เอาไปที่นะ สิบห้าวิ เราต้องเพิ่มจากไง
ก็ เดี๋ยวแล้วแต่ครับตาม feel โอ้ยหนวดยาว โอเคครับได้
โอเคนะ
เล็กเดียวครับ
โอเคนะ
กดเขียนชื่อ
เนี่ยอันนี้ด้วยอันนี้ของพี่หนึ่ง ตีต่อของพี่หนึ่งพี่จีน สิบห้าวิลองลองอัดเพลงได้เพลงเดี๋ยว
น่ารัก พี่โอบอกว่ามีหมดแล้วเข้า
อันนี้พี่เห็นได้ หมายถึงใครครับตัวละผมใช่ไหมครับ
เสร็จเลือกเพลงแล้วนะ
มันไม่ใหญ่
อ้าวยังไม่ได้กด
กดทีเดียวก็ได้แล้วมันก็จะไปเลยไม่ต้องกด
หาฟิลเตอร์
อ้าว เออให้พี่อินแฟชั่นแน่ แต่จะไม่มีภาษาจีนเป็นผิด ไปเปลี่ยนแปลงเป็นที่ พี่ลองเลือกดูถ้าเราลอง
ที่ส่งให้มาไงแล้วเดี๋ยวให้มาเอาภาษาจีนให้
เดี๋ยวพวกเปิดก็ได้มันเป็นภาษาจีนก่อน
นั่นแน่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ครับเป็นหน้ากากเลยอันนี้มองไม่เห็นหน้าเลย
ไม่ได้เราเลือกไม่เห็น คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเป็น ถ้าเป็น Chinese
อุ้ยอันดับ
ธรรมดา
ไปทำไปเดินทางมาแล้ว แล้วเซ็นโปสเตอร์เซ็นอะไร
หนึ่งสอง เป็น
อันนี้คืออะไร
เบิ้งกินไงวะ
เอาเลยนะให้คืออะไรนะ
เซ็นเซอร์ไป
คุณ
ไม่อันนี้มันยังไม่ถึงแคปชั่น อันนี้มันเหมือนเขียนบนหน้านี้แต่ว่าแคปชั่นเป็นตรงนี้
เอาที่มันเป็นแฮชแท็กหน่อยเป็นคือ
วันนี้มาเป็นช่างภาพ ไลฟ์ไลฟ์อยู่
นะ
ไลฟ์อยู่
แคปชั่นจะใส่เป็นอะไร
อ๋อฝั่งนี้
อันนี้คือคนไม่กี่ขออนุญาตนะครับ อันนี้เขาเป็นอะไรที่มิสมิสทีน
เขาเป็นแบบ
เขียน ลุงสองคนเนี่ยลุง ลุงสี่
เป็นไว้ฮะ
เดี๋ยวไปเซ็น
อ่ะพี่ปุ๊กคุยหน่อยที่ไลฟ์อยู่กับพี่โอม
โอเคครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพวกเราโทรศัพท์แป๊บนึง สวัสดีครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวพวกเราโทรศัพท์แป๊บนึง
แฮชแท็กนี้ไม่ได้เพราะว่าหนู หนูหนูไม่
งั้นขอเปลี่ยนเขียนเขียนอันนี้เป็นแบบว่า
โอ้มี
คุณลุงสองคน
สองร้อยสี่สิบคน
อ่าครับผม สวัสดีครับได้ครับเดี๋ยวตั้งไป
พี่ปุ๊กเอาเดี๋ยวถือให้ก่อน
โอเค
ไป ไปถือไป
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับ มาเร็วเข้มเร็วไหมวันนี้ มาเร็วไปเหรอ จริงๆคาไลแค่สิบห้านาที นี่ไงเราต่อเวลาด้วยการมาไลฟ์ในที่พี่โน้ตต่อ เสื้อของพี่อมหรือเปล่านะไม่ใช่ครับมีเสื้อของฟุกเองถ้าเสื้อพี่อมฟุกใส่คงจะเป็นชุดแสกละ
ไม่อะไปเซ็นพี่ปุ๊กไปเซ็นคุยไปก่อนถึงไปด้วยได้
ขอบคุณครับ อ๋ออะไรไม่ได้เซ็นอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ได้เซ็น
พี่ปุ๊กเดี๋ยวให้เราถือให้
ไม่เป็นไรครับวางนี้ได้ครับ
เห็นไหม
เห็นครับ ขออนุญาตให้เห็นคุณลุงด้วยนะครับ อ๋อ
ไอ้หนู
เห็น
เห็นไหมพี่ปุ๊กโอเคไหม
เห็นครับ เอาเดี๋ยวผมไปรูปกัน
ครับ ตอนนี้เรากำลัง
อันนี้น่าจะเป็นผู้โชคดีสำหรับใครที่ได้ดูไลฟ์ งานวันอาชีพวันนั้นเนาะ
ใช่ครับตอนนี้เรากำลัง
น่าจะได้รับรูปเพราะเรากำลังนั่งเซ็น
เซ็นด้วยเวลาอันเร่งรีบเพราะว่า
ก่อนที่จะเคอร์ฟิว
ใช่ครับ
ต้องรีบกลับบ้านกัน
กับ ลำพูนใช่ไหม
กลับลำพูนครับแล้วก็
ไม่ใช่
พี่โอมก็จะต้องกลับเชียงรายดังนั้นพี่โอมก็จะต้อง
เดี๋ยวห้าทุ่มเดี๋ยวเราต้องไปอยุธยาไง
อ้าวเหรออ้าว
ไปทำอะไร
เออ
ไม่บอก
ต่อ
ไป
อะไรนะ
พรุ่งนี้ไม่ถ่ายละครนะตอน
ไม่บอกถ่ายละครเหรอ
อ๋อถ่ายพรุ่งนี้เหรอ
ถ่ายละคร
ตีสี่
อืม
พรุ่งนี้อ่ะตีสี่
จะไปนอนที่นู่น
เข้าป่าเหรอ
ใช่ครับ
อะไรนะ
เข้าป่าเหรอ
ไม่ป่า
ทำอะไรกันอยู่ครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล อันนี้ไม่ได้ลง TikTok เลย
อันนี้ในไลฟ์ของ
พี่โน้ตครับ
ของออฟของพี่โน้ตครับ
พรุ่งนี้พี่โอมเข้าป่าไปตามล่าหานาง
เมื่อกี้มีแฟนคลับถามว่านี่เสื้อพี่โอมหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่ใช่ถ้าบอกว่าถ้าใส่เสื้อพี่โอมแล้วคงจะเป็นชุดแสก
คือตอนแรกเข้ามาก็ตกใจ ว่าโทน
พี่โอมก็คิดว่าเอ๊ะฟุกไปขโมยแบบเสื้อผ้าพี่โอมมาหรือเปล่าไม่ใช่มีเสื้อเหมือนกันบังเอิญมีความเหมือนกัน
อ๋อมีเสื้อเหมือนกันนะ โทนคล้ายๆกันฮะ
โทนคล้ายๆกัน
เขารู้ว่าใส่ชุดนี้มานะ
มันดูเข้มข้นมาก
นั่นแหละ
นั่นแหละจริงๆอาจจะใส่คอปกแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าใส่แล้วมันไม่เข้าก็เลยไม่ได้ใส่มา
<laughs>
จะออกจากรถทีมแล้วไปทำเหรอ
อ๋อเนี่ยเตรียมลาออกจากงานทุกคนแล้วเนี่ย
เตรียมไว้หมดแล้ว อะไรอยู่
แอบให้ดูก่อน นิดนึง
แอบครับแอบต้องทำอย่างนี้ครับแอบให้ดูก่อน
อันนี้แอบแอบให้ดูก่อนใครนอกจะได้ไป ขอ
เสร็จแล้วเราลงมนต์ด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
อึ๊บ
เมื่อกี้เวลาเหมือนผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ
ใช่ครับสิบห้านาทีไม่รู้ว่าถึง
ปกติเราไลฟ์กันเป็นชั่วโมงนะครับ
ใช่นี่ยังไงเรามาอะไรที่พี่โน้ตแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกัน
เร็วๆนี้ครับ
หมายถึงกับทุกคนเนาะเร็วๆนี้ รอติดตามนะครับ
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เป็นประโยคบอกรักแบบใหม่ครับ
ประโยคบอกรัก
แบบโดยที่ไม่มีคำว่ารัก
ประโยคบอกรักรักแบบห่วงใยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ ฟู่ตัวตัว
หวังเฉินอี้
อ่า
มาดูเยอะ
มีคนเดินเข้ามา
อะไรนะครับ
พี่โน้ตตั้งชื่อให้พี่โน้ตหน่อยครับ
พี่นิวต้องอะไรพี่โอมต้องใช้พี่นิวแล้วเหรอ
ตั้งแล้ว
ชื่ออะไรครับ
เจ้าอย่าหวัง
เจ้าเยาหวัง
เราบอกเรา
เรารู้แล้วทำไมเขารีบเขาต้องไปอยุธยา
ใช่ครับ
เขาไปค้างที่อยุธยาไม่ได้ถ่ายละครตีสี่ ถ้าได้ก็ไป
เบิ่งไปอยุธยาเลยครับวันนี้
อันนี้
กับเครื่องบินส่วนตัว
อะไรนะ เป็นเครื่องบินของคนนิว
พี่นิวนี่เสร็จแล้วครับ
เออ ไม่เท่าไหร่
แล้วประมาณแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้านี่ได้เลยไงแต่ว่าหมายถึงว่าก็ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึง
ไม่รู้
ฟุกอ๋อฟุกเสร็จแล้วเหรอ
เช่นหมดแล้ว
permanent สีสีดำเราไม่มีฮะ
สีดำแล้ว
พี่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 มาร์คมีไอ้นี่สีดำปะ
อุ้ยปากกา
โน้ตมีโน้ตมี
permanent มีปะเออมันมัน
เฮ้ยที่ซื้อพี่โน้ตพี่โน้ตเอาอะไรนั่นไงสีดำปะไม่ใช่เหรอ
อันนี้สีเงินครับ
อ๋อเราเซ็นกันที่บ้านปะ ไม่ใช่ลิปสติก
มีไหมคน
แป๊บนึงเราหาก่อนนะ พี่มา
โอเคโอเคได้จ้ะได้จ้ะตึก mistine เนาะเออตึกตึก Friday นะเข้ามาบอกว่าตึก
หาปากกาเซ็นสีดำให้หน่อย
Friday
พี่ว่าต้องหาได้แถวเนี้ย
คิดดีว่า
อันนี้ครับอันนี้ไม่ได้
ว่าไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้มันเป็นเป็นไว้บอร์ด
ลบ เอ่อ สีเทาไม่ได้
นี่พี่โน้ตแบ่งให้ละ พวกนี้ก็ข้าวกองอีกไม่ไปไว้กินที่ไหนหมดเดี๋ยวพี่มาร์คแบ่งไปยังเหรอ
เรากำลังลงคลิปใน TikTok China นะครับใครไม่ได้ดู
แบ่งแล้วแบ่งแล้วแบ่งแล้วคุณ
ใส่ไปเลยก็ได้
ได้
โอเคครับ
ที่หมายถึงไปด้วยไหน บริษัทนะ เนื้อเนื้อ
แค่ อันนี้คืออะไร
แป๊บนึงนะ
เราลงไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูนะฮะเอ้ย
นี่มันเห็นอยู่แล้วตัวสักพักแล้ว
แวบ ไปดูคุณลุงใน TikTok ได้
เอ้าทำไมเรียกพี่เป็นลุงแล้วล่ะ
ไม่สองลุงไง มีหนวดเหมือนกันไงครับ
อ๋อ
เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ สบายดีกันไหมเอ่ย
ไม่รู้มันจะออกไหมอ่ะพี่แป๊บนึง
อะไร อันอันอันนี้อันนี้ออกอันนี้มันไม่ใช่ permanent
มันมีแต่อันเนี้ย
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้นั่นแหละทองไปละ
Where is พี่โอม พี่โอม is signing a poster. Yes, Chinese TikTok.
อืม ดีแล้วล่ะ ได้แบบ
คิดถึงเหมือนกันนะครับ ยืนอยู่ข้างๆ คิดถึงเหมือนกันครับสบายดีครับ
เออให้เลือกให้พี่
ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้สองทุ่มครึ่งแล้ว
เท่ากี่โมงแล้วนะครับ
สองทุ่มสองทุ่มจะครึ่งแล้วครับ
อ๋อ
พี่โอมต้องรีบไปทำงานต่อ
อร่อยเข้มข้นดี
เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ
เฮ้ยวันที่สองที่เขานัดเขาได้สถานที่ได้อะไรยังยังฮะ
เดี๋ยวมาแจ้งอยากทำให้ลงไปสถานที่
เวลาอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่เวลาด้วยเดี๋ยวมาจะแบ่ง
คงไม่เช้ามากครับ
จะแบ่งให้ว่าใครมามาเวลาไหน
ไม่อ่ะฟุกน่าจะเช้าพวกนั้นก็ตามมา เสียสละไงเราบอกเขาแล้วว่านัดเราเช้าก็ได้เราไม่ติด
ไม่ไม่ ในในเทปมันต้องเรียงอย่างนั้นอยู่แล้วปะ
กึดเติงหาเหมือนกันครับ
ได้ได้เราไม่เรา
เออเออเออ
You are wearing พี่โอม shirt? No, that is my shirt, not พี่โอม's.
คุณเราต้องหันกลับไปอันนึงใช่ไหมเนี่ย
ทวิน
ใช่ใช่
Twin.
ทวิน
แล้วถุงกระดาษไอ้ถุงถุงนั่นคนละอันถุงอีเกีย
อ่าอ่า
I'm fine.
แต่เดี๋ยวดีใจพี่โอ
นี่เลยเฟรมครับ
อะไรคุณ
เฟรม
Have you had your dinner? Yes, already have.
ที่เหรอใจเย็นค่อยๆเซ็นพี่
อ๋อคอนเทนต์ YouTube กำลังตัดอยู่นะครับ
จะได้เป็นตัวโอมแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะรีบลงให้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลย Yeah, Twin.
ฮัลโหลคุณว่าง จ๋า
Miss both of you. Miss you guys too.
เอาเหรอเออบอกเขาได้นะบอกว่าแบบไอ้มารับนักแสดงอย่างเงี้ยครับผมมารับของนักแสดงที่ เนี่ยเนี่ยนี่กำลังให้น้องปุ๊กเซ็นกระเป๋ากันอยู่เนี่ย
Please post something on Chinese TikTok.
เอาเร็วเอาแมสแมสขึ้นมาก่อนหน้าพี่พี่กวาง ได้เลยแป๊บนึงเลยอ่ะ
Yeah, I just posted on TikTok China.
เออเออ
Check it out.
เอาเหรอมันมันมันมีไอ้ประตูสองคือประตูไหนอะพี่มาข้างๆนี่เหรอ
ไม่ได้ครับต้องรีบตัดเพราะว่าเลยมานานแล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยวคุณกวางรออยู่ตรงประตูสองก็ได้เดี๋ยวรออีกประมาณสักสิบห้านาทีเดี๋ยว
แต่ว่าอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่
เซ็นเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวออกไป
เป็นแบบ
จอดขวางประตูไว้เลยได้เลยจ้ะ
แก้ขัดไปก่อน
เอารถมารับเหรอ
ไอ้นะ
เอารถมารับเหรอ
เออเออคุณกวางเขาเอาเอาเอารถมารับโปสเตอร์กันนี่ไง
Can you remember
แต่ว่าของเรา เอารถมาเอง
พี่โอมไปทำงานต่อครับ
เอาพี่ฟุกเซ็นครบแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผม
ต้องเซ็นไปหมดละ
เปิดเทอมเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยครับผม
มไหนอะครับอยู่มไหน
มเอ่อดาวรุ่งมอต้น
มแปดมแปด
<laughs> หลังคนจนเช้านะ
ตายแล้วพี่เกิดไม่ทัน
โอ้ เรียนอยู่มหนึ่งครับผม
อืมนะครับ
พี่โอมเป็นรุ่นพี่อยู่มหก
มสี่
เอามสี่โอเคโอเค
มสามปีสี่ เฮ้ยไม่ใช่ นี่มันหนัง
มสามปีสี่ อันนั้นมันเรื่องอะไรนะ
จำไม่ได้
มสี่ปีสาม วิ่งคือ <laughs> เขาบอกมุกพี่โอม
ครับ
อืมโอเคเนาะบอกบอกพี่ไก่เนาะ
แต่งฟิกกันเก่งไม่ได้แต่งฟิกครับเรื่องจริงมหนึ่งจริงๆเนี่ยเพิ่งเข้า
พี่คืออะไรครับ
เทนเทนขึ้นลำดับใหม่วันนี้
fic คือ fiction
สามสาม
แต่ง
มันเหมือน
แค่นั้นฮะแค่นั้นฮะ
นิยายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเกม fiction อย่างเงี้ย
หนึ่งเกาหลีสองเกาหลี
ใช่เดี๋ยวฟุกจะไปแต่งสักเรื่องหนึ่งให้พี่โอมเป็นเป็นผี
เป็นแมว
พี่โอมเป็นแมว
อ่า
แล้วฟุกเป็น
เป็นลูกแมวเป็นลูกแมวเอาอาหารแมวอีก
อาหารแมว พี่โอมเป็นแมวฟุกเป็นหมา
หมากัดแมวนะ
หรือแมวกัดหมา
ที่เป็นแมว แมวใหญ่
แมวใหญ่
แล้วกลายเป็นเสือ
พี่องค์เป็นพันธุ์สฟิงค์
พันป่า
พันธุ์ไม่มีขนนะพันธุ์สฟิงค์
เราพันป่า
หนูเป็นแมวแมวดำ
เหนื่อยแล้วนี่ครับ
ไม่ไม่มือหมุนหมุนมือ เปลี่ยนเปลี่ยนแท่งไหม
Hi good evening
เราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่
นี่หาว
ขอไม่เกินห้านาทีไอ้ยขอไม่เกินสามนาทีครับ
เขาบอกว่าเมื่อคืนพี่โอมทวิตอะไรแล้วลบไม่เห็นเหมือนกันนะ
อะไรนะครับ
เขาบอกเมื่อคืนพี่โอมทวิตอะไรแล้วลบ ไม่น่าจะใช่มั้ง
เมื่อคืน ไม่ได้ทวิตอะไรแล้ว
แล้วก็ลบนะเพราะพี่โอมก็เห็นพี่โอมก็ทวิตอยู่
เห็นเข้ามาดูเข้ามาดูทวิตเตอร์แล้ว
ใช่ที่เล่นแฮชแท็กคิดถึงด้ายแดง
ใช่ฮะก็เลยแบบไอ้โพส
โพสเห็นอยู่เห็นพี่โอมโพสอยู่
ทีเดียว จอด
ลงไปแล้วเหรอ
ใช่ครับโพสไปแล้วเป็นรูปรวมครับ
เป็นรูปรวมหนูก็โพสรูปรวม
รูปรวม
เซ็นกันเซ็นกันยังไม่ทัน
กำลังเซ็นด้วยความไวแสง
โอ้โห
แต่แม่ค้าหลอกลวงเรา
อันนี้ไม่ได้แล้วครับพี่
เขาหยิบใช่ไหม
มันหมดแล้วครับ
พอมังคุดมันเยอะเลยไม่ใช่ ไปตวัด
คืออ้ายอ่าเสียเสีย
พี่ว่ามันเยอะเลยเขาไปแปะข้างหลังจากสามโลฟึบเป็นสี่โลเลย
What is พี่โอม doing? พี่โอม is signing a post poster.
ไปซื้อถ่านแล้วไปชั่งแอบชั่งข้างล่าง
มาก็บอกว่าเดินไป ตัวเขาแบบขายต่อ แล้วนี่ผม ทั้งแผง
เขามารอใช่ไหมพี่ นี่เขามารอใช่ไหม
วันนี้ยังไม่สะดุดครับ Hello Chinese fan miss you I miss you guys too. Um, The hair color suits you. Thank you.
อันนี้คือต้องแช่ตลอดใช่ไหม
นี่ไงพี่ยอมเป็นแมวนี่เป็นหมา
เออเออเออ คือมันข้น
ผมยาวไวมากใช่ครับ จริงๆก็ไม่ได้ตัดสั้นมากแต่ว่านั่นแหละ save ไลน์ด้วยนะได้ครับผมเดี๋ยว save ไลน์ไว้ให้นะครับ
เก็บของได้เลย
ของตัว
อ่าสูง
ปากกาสี
ไม่ถึงครับ
โอเคอ๋อ
แต่อร่อยรสชาติดีขายไม่ได้แบบสมราคาได้แต่ว่าขวดออกขวดเล็กๆเลยยาว
กลมๆสูงๆนี้เหรอ
ใช่เออมันจะดูแพงอ่ะ อันนี้ขวดมันดูเตี้ยไปหน่อยแต่จริงๆคือขวดมันใหญ่ไง
อ๋อ
รู้เลยอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะจริงๆมันกลมดีกว่า
พี่นิวให้ช่วยช่วยถือ
ไอ้กระเช้าอันหนึ่งที่ที่ที่มา
พี่ฟุกมา
ครับผม
ช่วยเขาขนของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับทุก
ส
ับ
คนเจอกัน
วัสดีนะครับ
อ้าว
สวัสดีฮะอันนี้
ลาก่อน
คุณอย่าลืม
ลา ทั้งหมดทุกคน
ไอ้นะว่า
ไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวต้อง
แคปรูปแคปแคป
มาไม่ทัน
ไปอยุธยาต่อฮะ
แคปอะไรเหรอ
มาไม่ทัน
บ๊ายบายครับ
ไม่พี่ฟุก
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับ
บอกให้คุณแคป
อ๋อ
แคปเหมือนเวลา confirm ไง
ดูแลสุขภาพนะครับ
อ๋อ พี่นิวสวัสดีครับพี่โอมสวัสดี
สวัสดีพี่ฟุกเจอกัน
สวัสดีครับ
ครับ
ไป
โชคดีโชคดีคุณ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมเหมือนกันนะครับผม
บ๊ายบาย
อันนี้
บ๊ายบาย
อย่าลืม
แบ่งใครแบ่งไปกินอีกไหมอะเมื่อกี้ตอนไปกองอ่ะ
ของคุณของคุณ ไม่ไม่เราเตรียมแล้วก็
มีอะไร
ไหนวะ
สเต็กสเต็กคุณน่าจะถูกปากอยู่
เอาเหรอเป็นสเต็กหมู
เออ สเต็กสเต็ก
ให้แม่บ้านกองอุ่นให้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไป
เอวิ่งฮะ
เอวิ่งบ๊ายบาย พี่นิว
คุณ
โชค
สวัสดี
ถ้าไม่ลืมอะไรนะ
ดี
ครับ
ของ
ไม่ลืมไม่ลืมไปโอเค
ไปแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันนะครับ
บายบายคุณก่อน
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันงานหน้า เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะติดเคอร์ฟิว บ๊ายบาย เดี๋ยวปิดให้นะเดี๋ยว
พี่ไม้ก็รีบกลับอยู่บ้านใกล้ร้านกันหมดเลยเหรอ
เดี๋ยว save live ไว้ให้นะครับ
อ่าตอนนี้อยู่อยุธยาค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
อ๋ออยู่กับมาร์คเลยใช่ไหม
เออมา
จุ๊บๆ
น้องอยู่อ้าว
อยู่กับเราค่ะ
ตายแล้ว
อยู่พระรามเก้าค่ะ
อ๋อ